พี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ ไปตามกันต่อ ไปสู้กันต่อเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุด ขออภัยพี่น้องงวดที่แล้วเอาลงช้าบ่ทันอีหลีนั่นละเนาะค่ะ โดยเหตุปัจจัยหลายๆ แนวเนาะค่ะ เอาไปต่อเลยค่ะ งวดนี้นะคะ ไปเบิ่งคลิปว่างหันแอดลงเด่นต่างๆ ทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ไปแล้ว คลิปนี้เฮาจะลงชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งคำเตือนนำกัน เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฝนฟ้าทางบ้าน ตอนนี้เห็นข่าวเพิ่นลงอยู่ทางโพนทอง ถนนเส้นโพนทองร้อยเอ็ดเนาะค่ะ น้ำอย่างสูงเลย ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ โอ้ หลายแฮงพี่น้องเนาะค่ะ กะย้อนมื้อเช้าฟ้ามืดทั้งนั้นแฮง บ้านแอดพอย่อยๆ พอผิวๆ นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเห็น FC เพิ่นโพสต์ลงว่าหันน้ำลวดถนนอยู่ ขอให้รถใช้ถนนแบบระมัดระวังเด้อค่ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านเนาะค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ท่วมอย่างคักเลยนะคะ ท่วมอย่างคักอย่างแน่ เอาสู้ๆ ไปนำกัน สูตรนี้งวดที่แล้วเลขเด่นตัวเดียวหลุด งวดนี้ได้เลข 4 สิเดินให้ต่อบ่ วิ่งบนล่างค่ะพี่น้อง เด่นตัวเดียวนะคะ ไปเบิ่งสูตรใหม่นี่เนาะค่ะ สูตรใหม่เด่นตัวเดียว สูตรใหม่สองสูตรนะคะ สูตรนี้ได้ 5 มา 15 ได้ 9 มา 89 ได้ 8 มา 88 ได้ 0 มา 07 01 ล่างบนเลยเนาะค่ะ งวดนี้ได้เลข 7 สูตรนี้งามอยู่ดิ เพราะว่าเลข 7 นี้ชนในเล่มเยอะมาก แล้วก็ชนอยู่ในสูตรเก่าที่แอดลงเป็นคลิปแรก พี่น้องไปเบิ่งคลิปให้จบ ชนหลายสูตร สูตรที่เดินดีทั้งนั้นนะคะ หรือว่ากับบ่แน่อาจจะหลุดหมดในมื้อนี้ก็ได้นะคะ เอาแคปเอาค่ะ ไปดูสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 ได้ 5 มา 15 ได้ 9 มา 989 ได้ 8 มา 88 ได้ 7 มา 07 เนาะค่ะ ไปเบิ่งกันนะ ระยะสั้นๆ ส่ำนี้ จับกันออกอยู่สองงวดติดนะคะ 88 07 มื้อนี้สิ 75 บ่ ชน 9 มา 89 ชน 5 มา 15 เนาะค่ะ มื้อนี้ 75 ถามว่าเปอร์เซ็นต์มามีบ่แอด มีค่ะ นะคะ มีเปอร์เซ็นต์มากกับสูงพอๆ กันเลยกับเลข 8 เนาะค่ะ 75 นี่ หรือสิ 87 85 ก็เป็นไปได้ เพราะว่ามื้อนี้หลายๆ สูตรเทใจไปไว้ที่เลข 8 เยอะมากนะคะ ส่วนสิมาบ่นั่นแอดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งใส่กันกับสูตรนี้กันนะพี่น้อง แต่ลาวหลุดเนาะงวดที่แล้ว เห็นบ่ค่ะ มันได้จั่งซี้เด่นพี่น้อง อ๋อมันบ่มานำกัน488 97กับว่าเข้ากันชน5โอ้ยงวดนั้นชนหาเลยเนาะ5 5 5มา15ชนเก่ามา8 9 7ไปบน4 8 8มา40กับ88งวดว่างหันสูตรนี้หลุดเนาะค่ะสูตรนี้หลุดสูตรเด่นแอดพยายามที่จะเฮ็ดเด่นตัวเดียวหันประกบกันได้มันจับง่ายๆมันก็บ่เดินต่อให้พี่น้องนะคะพอเฮาสิได้จับทางแน่ก็หลุดซะงั้นเนาะค่ะหลุดเอาดื้อๆเนี่ยก็เลยไปต่อบ่ได้สูตรเด่นตัวเดียวนะคะก็เลยหลุดซะงั้นพี่น้องเด่นบนล่างตัวเดียวนะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเอา3สูตรนี้ลงให้7 5 4 4 7 4 5บ่มีจังไดพี่น้องสูตรเฮาก็เว้าไปตามสูตรเนาะค่ะส่วนจะเดินต่อบ่นั่นก็บ่มีผู้รู้เนาะค่ะพี่น้องว่าสูตรใดสิเดินสูตรนี้เด่นบนล่างตัวเดียวเดินซ้ำนี่บ่หลายกว่านี้งวดที่แล้วได้7นะคะแต่ว่าซ่อมเบิงเดินตารางเป็นบนล่างเด้อค่ะบนล่างแต่ว่าซ่อมเบิงนะคะงวดนี้นะคะนี่ค่ะพี่น้องสิแม่นบ่ไปดูสูตรที่2สูตรนี้ได้5กับ8มา1 5ได้6กับ9มา8 9ได้0กับ3มา4 0ได้4กับ7มา0 7งวดที่แล้วมื้อนี้ได้2กับ5งวดที่แล้วจะชนกันอยู่ที่เลข7เนาะค่ะงวดถัดขึ้นไปชน0งวดถัดขึ้นไปชน9วันนี้ไม่ชนจะกอดกันออกที่0 2 0 5บ่พี่น้องว่าไปดูสูตรที่3สูตรนี้ใช้งานจริงอันนี้2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะแอดเฮ็ดมากะเดินมาดีอยู่ค่ะพี่น้องเดิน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 อ๋อเด่นล่างแอดก็ว่าอยู่ซ่อมเบิ่งคืออยู่ตารางอันนี้เด่นล่างได้0กับ3ถามว่ามื้อนี้0กับ3มีให้เห็นบ่ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งค่ะบ่มานำกันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ0กับ3นี่นะคะต้องมีให้เห็นมื้อนี้เนาะค่ะคันบ่กอดกันออกเนาะกอดทันคันถามว่ามีสิทธิ์กอดกันออกบ่มันก่อนสิออกมันก็เป็นไปได้เบิดล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเว้าด้วยเหตุด้วยผลแต่ว่า2สูตรนี้ชนกันเด้ค่ะเฮาก็แม่นชนคักๆ7สูตรก็เคยหลุดมาแล้วนะคะชนกันงวดที่แล้วชน7งวดก่อนหน้านี้บ่ชนเพราะว่าสูตรนี้หลุดงวดก่อนถัดขึ้นไปชนเก้ามื้อก่อนนั่นชน7มื้อวันพุธนะคะมื้อนี้ชน0อย่าประมาทกับเลข0เด้อค่ะพี่น้องงวดนี้นะคะ โอ้ งวดว่างหันชน 7 เม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ งวดว่างหันชน 7 เม็ดเดียวพี่น้อง 709 เม็ดเดียว มื้อนี้ชน 0 อยู่ โอ้ คันสามสูตรชนแล้วมา เป็นแนวทางที่ว่า นี่ล่ะ แอดถึงอยากคัดเอาเด่นออกมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ถ้าชนคักๆ เฮายังมีเปอร์เซ็นต์ว่าเชื่อเนาะ บ่ได้กังวลหลาย คาเทื่อมา ถ้าบ่ชนเลย อุ้ย จักสิเอาตัวใด ประมาณนี้ ชน เอ้ย อย่างน้อยก็ได้ชนกัน ถามว่าชนแล้วหลุดบ่ เจ็ดสูตรหลุดก็มีนะคะ ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ แอดจะลงก่อนไปรับหลาน คันซั้นแอดจะลืมอีก เลขติดบนล่างวันนี้วางไว้ที่ 6 7 8 FC ส่งให้ 4 5 7 ชนกันที่เลข 7 วิ่งรูด 8 กับ 3 ชนกัน สามสูตรนี่สามวิธีทำนะคะ จับคู่ 37 31 87 81 สามตัว 380 ตัดเลนได้ที่ 38 30 80 เด้อค่ะ ถามว่าเลขฝันงวดที่แล้วเลขฝันของเราก็เข้านะคะ เข้าที่ 01 ตรงๆ เลย นี่ค่ะ แอดวางเลขฝันไว้ 901 เลข 90 ไปออกน้อยวีมื้อนั้น 01 ไปลาว มื้อนี้สิมีให้เห็นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดฝันว่าแอดขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าของแอดเนี่ย แอดขี่คักขี่แน่ บิดขึ้นโนนลงเขา ขึ้นเขาลงเขาอยู่ว่าซั่นเนาะ ค่ะ ตัดเลนได้ที่ 12 16 62 จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไปดูของน้องต้าวันนี้วาง 2 กับ 7 20 25 23 70 75 73 ชนกันที่ 37 73 เนาะ 279 ของน้องต้าตัดเล่นได้ที่ 29 79 เด้อค่ะ ไปดูของเซียนสารคาม วันนี้วาง 5 กับ 0 58 53 08 03 ตัดเลน 501 ตัดเลน 15 นำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ตัดที่ 51 50 01 จังซี่เนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียน แล้วแอดจะยกกล้องให้แคป แนวทางก็มีเข้ามีหลุดดอกพี่น้องเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ คันบ่ได้พี่ได้น้องแอดก็บ่มาฮอดพี่ ดังละบ่ บ่ค่ะ คานเต่าไปอยู่พอปานนี้ล่ะเนาะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยังขอบคุณพี่น้องอีกคือเก่าเนาะ มันหมานปังๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ